น่ห์รสไทยครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ศันสนีย์ จะสุวรรณและผมโกมุทคงเทศอยู่ดูแลรายการสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์ครับเสน่ห์รสไทยของเราเนี่ยมีรสชาติที่มากมายหลากหลายนะครับอาจารย์เคยบอกไว้ว่ารสชาติไทยๆเนี่ยมันต้องมีครบรสตั้งแปดรสด้วยกัน
ใช่ค่ะ
แปดรสประกอบไปด้วยรสอะไรบ้างครับอาจารย์ครับ
เปรี้ยวหวานมันเค็มเผ็ดขมจืดฝาด
ซึ่ง
ฟังให้ทัน <laughs>
<laughs> ซึ่งมีบางเมนูเนี่ยไม่ต้องครบนะฮะอาจจะมีตั้งแต่แค่หนึ่งรสสองรส้สามรสสี่รสอะไรต่างๆนานานะครับและมีบางเมนูที่ครบหมดเลยทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยครบทุกรสนะครับมีเปรี้ยวได้มีหวานมีมันมีเค็มมีฝาดมีเผ็ดได้ครบหมดเลยนะครับหนึ่งในเมนูที่มีครบรสแบบนี้คือเมนูที่เราคุ้นเคยกันมากๆเป็นเมนูคู่บ้านแล้วก็เป็นเมนูคู่ประเทศไทยกันมาตั้งแต่ย้อนกลับไปสมัยกรุงศรีอยุธยา
ก็ได ใช่ค่ะ เค็มมีเผ็ด อืม ใช่ มีมานานมากแล้ว นานมาก
คุณผู้ฟังกำลังนึกใหญ่เลยเอ๊ะเมนูไหนนะที่มันครบแปดรสขนาดนี้เลย
เมนูอะไรเอ่ยที่มันมีครบหมดเลย มีทั้งเผ็ด มีทั้งเค็ม
ใช่
มีทั้งขม มีทั้งจืด
เปรี้ยวหวาน
เปรี้ยวหวาน โอ้ครบหมดเลย
มีหมด ซึ่ง
นะคะ
เมนูที่ว่านี้เราจะนำเสนอกันในวันนี้ครับโอ้โหคุณผู้ฟังคิดว่ามันต้องเป็นเมนูวิลิศมาหราที่เกิดมาไม่เคยได้ยินแน่ๆเลย มันคือ
จริง น้ำพริกเผาค่ะ
น้ำพริก
<laughs> จริงๆ แล้วตัวน้ำพริกเนี่ย แทบทุกเมนูเนี่ย
ฮะ
แทบทุกชนิดของน้ำพริก
ครับ
มันจะมีรสชาติครบหมดเลย เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ย
ใช่ครับ
ตัวตัวตัวน้ำพริกเองเนี่ย มันก็จะมีทั้งเปรี้ยวหวานมันเค็มเผ็ด
ครับใช่
นะคะ แล้วเครื่องประกอบเรากินน้ำพริกคลุกข้าวใช่ไหมคะ
ครับ
กินน้ำพริกคลุกเอ่อจิ้มกับผัก
ครับ
สารพัดเครื่องแนมสารพัดอย่าง มันทำให้องค์ประกอบของคำว่าเป็นน้ำพริกเนี่ย
ครับ
ครบทุกรส
ใช่พวกฝาดขมทั้งหลายแหล่มีครบหมดเลยแล้วบางทีนะอาจารย์ไม่ต้องไปนึกถึงของแนมเลยแค่เฉพาะแค่สมุนไพรที่ใส่เข้าไปในน้ำพริกที่แตกต่างกันแต่ละชนิดเนี่ยก็ได้ครบแปดรสเหมือนกันนะฮะคือรสชาติพื้นฐานน้ำพริกคือมีเผ็ดแล้วก็ต้องมีเค็ม
ค่ะ ค่ะ แน่ ใช่ค่ะ
มีเผ็ดมีเค็มแล้วเนี่ยส่วนเรื่องหวานเนี่ยก็แล้วแต่ถ้าหากว่าใช้ความเปรี้ยวจากมะขาม
อืม
มะมะเอ่อมะมะมะขามเปียกมะเอ่อพวกเนี้ย
มะดัน มะขามเปียก มะขามสด
มันมีมันมีติดหวาน
ใช่มะ
อยู่แล้วด้วย
ค่ะ
นะครับแล้วก็เรื่องของความฝาดความขมทั้งหลายเนี่ยมันก็จะเกิดจากตัวสมุนไพรอื่นๆที่ถูกใส่ไว้ในน้ำพริกโดยที่ยังไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องของแหนมเลย
ค่ะ
นะฮะแต่ทีนี้พออาจารย์พูดคำว่าน้ำพริกเผาส่วนหนึ่งที่มักจะกลายเป็นภาพติดตาก็คือเป็นภาพของน้ำพริกที่มีน้ำมันแดงๆลอยหน้าอ่
น้ำน้ำมันลอยหน้า อ่า
อันนี้เราพูดถึงน้ำพริกนี้ไหมฮะอาจารย์
แล้ว แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ กลายเป็นว่ามักจะหวานนำ
หวานนำใช่เพราะว่าเหมือนกับถูกนำไป ปรับประยุกต์ทาขนมปัง
ค่ะ
อ่าพอเป็นแบบนั้นปุ๊บเนี่ยมันก็ต้องจะมาเค็มจัดก็ไม่ได้มันต้องมีรสชาติที่เอาไปประกอบกันกับตัวแป้งแล้วอร่อยอร่อยมากขึ้นซึ่งเขาก็เลยใช้รสหวาน
ค่ะ ค่ะ
อืมแต่ว่าที่เราจะพูดถึงนี้ไม่ใช่น้ำพริกนี้ใช่ไหมอาจารย์
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่เลยนะฮะ
เป็นน้ำพริกเผาแบบโบราณดั้งเดิม
อืมครับ
ที่ เอ่อ สมัยก่อนเนี่ยนะคะ มันเป็นน้ำพริกที่เราทำแล้วก็เก็บเอาไว้กินเป็นปีๆ
สามารถเก็บได้นานขนาดนั้น
ใช่ค่ะ
ครับที่เก็บได้นานขนาดนั้นเนี่ยก็เพราะว่าน้ำพริกเผาเนี่ยมันเป็นน้ำพริกสุก
น้ำพริกสุกที่เป็นน้ำพริกแห้ง
ฮะ แห้งด้วยนะฮะไม่ได้ต้องเอามาผัดน้ำมันอะไรขนาดนี้เลย
ๆใช่ค่ะ
ด้วยเอ่อเดี๋ยวผมขออนุญาตย้อนกลับไปสู่คำว่าน้ำพริกสุกน้ำพริกสดสักหน่อยหนึ่งนะครับคือว่าอาจารย์เคยให้ข้อมูลเอาไว้แล้วเผื่อว่าคุณผู้ฟังอาจจะมีบางท่านที่อาจจะไม่ได้ฟังในตอนนั้นๆหรือฟังแล้วแหละลืม
ค่ะ <laughs>
<laughs> น้ำพริกสดก็คือน้ำพริกที่ใช้เครื่องปรุงสดอย่างเช่นใช้สมุนไพรสดนะครับใช้ผักสดใช้ผลไม้สดเนี่ยมาเป็นองค์ประกอบอันนี้พอทำเสร็จสรรพเรียบร้อยปุ๊บมันได้รสชาติที่สดชื่น
ค่ะ
แน่นอนแล้วก็มันต้องทำแล้วกินเลย
ใช่
เก็บไว้ไม่ได้
เก็บไว้ไม่ได้ เก็บไว้จะไม่อร่อย
ส่วนน้ำพริกสุกมีสองแบบ แบบที่หนึ่งก็คือ เครื่องปรุงองค์ประกอบทั้งหลายเนี่ยเอาไปทำให้สุก
สุกก่อนอืม
แล้วจึงจะมาประกอบร่างกันมันก็ยิ่งสุกเข้าไปใหญ่เลย
ค่ะ
อันเนี้ยเก็บไว้ได้นานแน่ๆเพราะทุกอย่างสุกหมดแล้ว
ใช่ค่ะ
กับอีกแบบหนึ่งก็คือทำแบบน้ำพริกสดนั่นแหละแต่พอทำเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเนี่ยเอาตัวน้ำพริกสดที่ได้ไปทำให้สุก
ค่ะ
ซึ่งอันนี้ก็เพื่อผลของการถนอมอาหารแต่
อ่า เก็บรักษาได้นานขึ้น
ใช่ครับแต่มีความรู้สึกว่าถ้าทำน้ำพริกสดเอาไปปรุงให้สุกเนี่ยรสชาติแล้วก็หน้าตามันอาจจะเปลี่ยนไป
ค่ะ
เพราะว่าความร้อนมันย่อมจะทำให้เกิดปฏิกิริยาทางเคมีกับตัว
ตัวน้ำพริกตัวเครื่องประกอบทั้งหมด
เครื่องประกอบทั้งหลายใช่ครับ
สีอาจจะเปลี่ยนรสชาติอาจจะเปลี่ยน
ใช่
อาจจะต้องมีการปรุงรสใหม่อ่า
กลิ่น ใช่ฮะกลิ่นด้วยเพราะว่ากลิ่นของสดกับของสุกไม่เหมือนกันแน่ๆ
ไม่เหมือนกันค่ะ
นะฮะฉะนั้นตัวน้ำพริกเผาของเราเนี่ยเป็นน้ำพริกสุก
ค่ะ
ส่วนจะสุกด้วยวิธีไหนต้องฟังอาจารย์แล้วครับ
พอเราพูดถึงคำว่าน้ำพริกเผา
ครับ
นะคะ ขอให้ทุกท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ ลืมภาพลักษณ์น้ำพริกเผาปัจจุบันไปก่อน
ที่เป็นมันๆมีน้ำมันลอยฟ่องสีแดงๆหวานๆไม่เอา
อืม ค่ะ เพราะว่าถ้าสมมติมันมีน้ำมันลอยฟ่องเนี่ยนะคะ เราก็เก็บ เก็บได้แหละ มันทำให้สุก มันเก็บได้ แต่เก็บได้แค่ระยะเดียว
ครับ อืม
พอต่อจากนั้นมันก็จะมีความเหม็นหืนจากน้ำมัน
อ๋อครับ
นะคะแต่น้ำพริกที่เราจะพูดถึงตรงนี้เนี่ยนะคะ
ครับ
เป็นน้ำ น้ำพริกเผาแบบโบราณดั้งเดิม
ครับ
ที่จะทำให้เก็บได้ เก็บไว้ได้เป็นปี
แต่คำว่าเก็บเป็นปีนี้เดี๋ยวต้องทำความเข้าใจกันก่อนนะครับว่าต้องเก็บในภาชนะปิดฝาไม่ให้อากาศเข้านะฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าเก็บไว้เป็นปีคือตั้ง
ตั้งไว้เฉยๆ
แบบนั้นทำปฏิกิริยากับอากาศแน่นอนอยู่แล้วนะครับ
อ่า
ความชงความชื้น
ค่ะ
โดนแน่ อะ ตัวน้ำพริกเผาแบบดั้งเดิมแบบโบราณของเรา เขามีส่วนประกอบอะไรบ้างครับอาจารย์ครับ
จริงๆแล้วส่วนประกอบหลักๆก็คือส่วนประกอบของน้ำพริกทั่วๆไปที่ประกอบไปด้วยหอมกระเทียมพริก
ครับ ครับ
นี่คือเป็นตัวตั้งที่เป็นตัวหลัก
ครับ
นะคะในสัดส่วนของหอมกระเทียมเนี่ยเท่าๆกัน
ครับ
แล้วแต่ว่าคุณผู้ฟังจะทำเยอะทำน้อย
ครับ
ทำทีละเยอะๆเลยเพื่อเก็บเอาไว้เอามาเลยอย่างละครึ่งกิโล
ครับ ครับ
นะคะพริกแห้งคราวนี้พริกแห้งเนี่ยก็ขึ้นอยู่ว่าท่านชอบเผ็ดหรือไม่เผ็ด
อืม
ถ้าชอบเผ็ดก็ใส่ไปเลยค่ะเป็นร้อยกรัมสอง
เยอะ ๆ โอ้โฮ
ได้แต่ไม่ชอบเผ็ดก็ท่านอาจจะบอกไม่เอาเผ็ดนะเอาสัก
ครับ
สิบเม็ดก็พอก็ได้
อ๋อครับแล้วตัวหอมกระเทียมมีสัดส่วนยังไงครับอาจารย์ครับ
นะคะ หอมกระเทียมเนี่ยเท่าๆกันค่ะ
เท่า ๆ กัน ส่วนจะมากน้อยแค่ไหนก็แล้วแต่
ก็แล้วแต่
ปริมาณที่ต้องการจะได้
นะคะ ใช่
ครับ
ค่ะทีนี้ด้วยความที่เราบอกว่าทำมาเก็บไว้ได้นานเพราะนั้นกระบวนการที่หนึ่งของเราก็คือเริ่มต้นจากเอาหอมกระเทียมมาปอกให้เรียบร้อยทำความสะอาดให้เสร็จเรียบร้อย
ครับ ครับ เอา ครับ
จากนั้นหอมก็เริ่มซอย
ครับ
ซอยเสร็จเอาไปตากแดด
ตากแดด
ใช่ค่ะ
ครับ
สมัยโบราณเนี่ยคะว่า
อืม
อ่ะก็ไปผึ่งแดดเพื่อให้มันแห้งด้วยความที่หอมเนี่ยมันมีน้ำเยอะ
ครับ ครับ ครับ
ถ้าสมมุติเราไปนั่งคั่วให้มันสุกอย่างเดียวเนี่ย
อีกนานเลย
เออมันเสียเวลา
แล้วมันจะไหม้ด้วย
ค่ะ
ครับ
เอาไปตากแดดให้แห้ง
กระเทียม
เช่นเดียวกัน
ครับ
ปอกแต่ไม่ต้องให้ซอยละเอียดมากเพราะกระเทียมในน้ำมันน้อยกว่า
ครับ
อาจจะหั่นชิ้นโตหน่อยแล้วก็เอาไปผึ่งแดดเหมือนกัน
ครับ ครับ
พริกเหมือนกันค่ะ
แต่มันเป็นพริกแห้งอยู่แล้วนี่อาจารย์
พริกใช่ค่ะคือพริกแห้งเนี่ยไม่ใช่เราเอามาทั้งพริกเราใช้ได้เลย
ครับ
นะคะเราก็ต้องมาผ่าเอาเม็ดออกทำความสะอาดล้างข้างใน
อ๋อ
เพื่อไม่ให้มีเชื้อรา
อ๋อครับ
ใช่ไหมคะคือเวลาเราทำน้ำพริกเนี่ยเราก็ไม่จะเอาพริกมาแช่น้ำเพื่อเพื่อที่จะให้มันนิ่มอะไร
ครับ ครับ
อันนี้เราก็ต้องเอามาผ่าเอาเม็ดออกล้างทำความสะอาด
ครับ ครับ
มันก็มีความชื้น
ครับ
ก็หั่นเป็นชิ้นๆแล้วก็เอาไปผึ่งแดดเพื่อให้แห้ง
แล้วก็ ไปตาก สาเหตุที่ต้องมาผ่าเพื่อเอาเม็ดออกก็เพื่อลดความเค็ เอ๊ย ลด ลดความเผ็ด
ลดความเผ็ดลงด้วย
จะไปลดความเค็มทำไม <chuckles> ลดความเผ็ดนะครับ เออ แต่ในเมื่อเราตั้งใจจะทำน้ำพริกแล้วอะ ทำไมเราต้องไปลดความเผ็ดด้วยอาจารย์
ก็แล้วแต่ความชอบไง
อ๋อ
แล้วก็ถ้าสมมุติว่ามันมีเม็ดเนี่ยอ่ามันอาจจะทำให้มีกากเวลาเราเอามาปรุง
เนื้อสัมผัสอา ครับ ครับ เอาล่ะ คราวนี้เราหั่น เรา เราทำความสะอาด เราหั่น เราปอกอะไรต่าง ๆ นานา แล้วเอาไปผึ่งแดดแล้วเนี่ย
ผึ่งแดดให้แห้ง
เราดูว่ามันจะมากน้อยแค่ไหนในปริมาณการผึ่งอาจารย์
ระยะเวลาการผึ่งเหรอคะ
ใช่ครับ ดูคือ
ระยะ
คือหมายถึงดูตัว ตัวหอมกระเทียมว่าใช้ได้แล้ว เนี่ยครับ
คือ อ่า เราจะต้องเห็นภาพว่ามันเริ่มแห้ง
ครับ
แต่ไม่ใช่หมายความว่าเราเอาตัวนั้นมาทำเลยนะคะเราดูว่า
ครับ
อ่า หอมเนี่ยแห้งแล้ว ไม่มีปริมาณน้ำเยอะแล้ว
ครับ
อ่า เราค่อยเอามา
ครับ
เก็บเอามา พอเก็บเอามาแล้ว เราเอามาคั่วต่อ
อืม ทีนี้ สาม ตัวนี้คั่วด้วยกันได้ไหมครับ หรือว่าต้องแยก
ไม่ค่ะ ต้องแยก
ครับ
เพราะว่าอันที่หนึ่งเราหั่นหนาไม่เท่ากัน
อ๋อใช่ครับ
อันที่สองคือความ อ่า ด้วยลักษณะเฉพาะทางกายภาพเนี่ย ไม่ว่าจะหอม ไม่ว่ากระเทียมเนี่ย
พริก
อ่า ความหนาแน่นของเนื้อไม่เท่ากันความชื้นไม่เท่ากันนะคะ
ใช่ครับ ครับ
นั้นเราก็แยกคั่วแต่ละประเภท
คำว่าคั่วเนี่ยคือใช้กระทะเปล่าเปลือยไม่ต้องใส่น้ำไม่ต้องใส่น้ำมันเลยนะครับใส่ตัวหอมเข้าไปคั่วใส่กระเทียมใส่พริกเข้าไปคั่ว
ไม่ต้องใส่อะไรเลย ไฟอ่อนๆ ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ
ครับ
คั่วจนกระทั่งกรอบ
ก็ให้มันกรอบ แต่ว่าตอนคั่วนี่คือหยุดมือไม่ได้เลยนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ไม่ฉะนั้นจะไหม้เลยค่ะ
ต้อง คนตลอดเวลานะครับ
ค่ะ
แล้วก็พอกรอบดีปุ๊บเอาลง อันนี้มันจะเหมือนกับตอนที่เราเจียวหอมเจียวกระเทียมไหมครับอาจารย์ว่าพอมันถึงสักระยะหนึ่งต้องรีบเอาขึ้นเพราะเดี๋ยวมันจะร้อนต่อหรือว่าไม่จำเป็นต้องให้มันเสร็จเรียบร้อยไปเลย
ไม่ใช่ไม่ต้องเสร็จสิ้นเลย เพราะเนื่องจากว่าตัวหอมตัวกระเทียมที่เราเจียวเนี่ยมันมีน้ำมันที่เป็นเหมือน
อา ครับ
ตัวนำความร้อน
ครับ
ที่ยังคงอยู่ในกระทะ
ครับ แต่ว่า
ถ้ามันมีน้ำมันอยู่
อะฮะ
มันเหลืองกว่าแน่นอน ถึงแม้เราจะขึ้นมาแล้ว
แต่อันนี้ไม่ต้อง
อันนี้ไม่ต้องเพราะว่าเราคั่วเปล่าๆเลย
ก็ดูจนกระทั่งมันได้ที่แล้วในกระทะนั่นแหละ ก็ถึงจะเอา เอาขึ้น
ค่ะ
ครับ
เสร็จพักเอาไว้พอ
ครับ
พอ พอพักไว้ พอได้ครบหมดทั้ง แล้วค่อยมาเทรวมกัน แล้วก็ตำ
อืม ครับ ทีนี้ในกรณีที่ไม่ได้ใช้แรงเราใช้เครื่องยังได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
อ่า เพราะผมเห็นมีผู้ใหญ่หลายท่านเลยที่ขออนุญาตใช้คำนี้รังเกียจเครื่อง บอกว่า มันไม่หอม เขาบอกงี้ เขาบอกว่าพอตำแล้วเนี่ยมันจะให้ความรู้สึกที่ ที่ ที่หอมที่ดีแล้วเนื้อสัมผัสเขาว่ากันว่าตำละเอียดกว่าเครื่อง เขาบอกงี้
อ่า คือลักษณะของการตำพวกเครื่องสมุนไพรทั้งหลาย ถ้าเป็นเครื่องสมุนไพรสด
ครับ
พอตำปั๊บเนี่ย มันจะทำให้น้ำมันหอมระเหยเนี่ยออกมา
มันออกมาครับ
แต่ว่าถ้าสมมติใช้เครื่อง มันก็เหมือนกับการเอาไปสับ
ครับ มัน
มันก็เหมือนเอาไปสับเหมือนก็ไปหั่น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 
ก็คือมันออกเหมือนกันแต่มันมันออกไม่เยอะ
ใช่ค่ะ
อืม ครับ
อันนี้ถ้าสมมุติว่าอยากให้มีกลิ่น
ครับ
เราก็ตำสักหน่อย
ครับ
เพื่อให้น้ำมันหอมระเหยมันออก
ครับ
แล้วก็ไปเทลงเครื่องปั่นก็ได้
อา ครับคือกระตุ้นนิดหนึ่งก่อน
อืม ใช่ค่ะ
<chuckles> นะครับ อ่า เพื่อความสะดวกก็คือปั่นได้ แต่ถ้าหากว่าไม่ได้มีเครื่องปั่นหรือว่ามันปริมาณเล็กน้อยนะครับ ก็อยากตำก็ตำได้ไม่ว่ากัน
ตำได้ค่ะ
นะครับ เอาล่ะตำ
ใช้ได้ทั้งสองอย่าง
ตำ สาม อย่างนี้ เอ่อ หรือว่าปั่น สาม อย่างนี้นวลเนียนเข้าด้วยกันแล้ว จากนั้นทำอะไรครับอาจารย์ครับ
อ่ะ พอเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็เอากุ้งแห้ง
กุ้งแห้ง
ค่ะ
ครับ
ใช้กุ้งแห้ง เอ่อ เป็นที่เป็นกุ้งแห้งเนื้อ เอามาปั่น หรือเอามาตำ
ครับ
ให้ อ่า ละเอียดให้เนื้อมันฟู
ครับ
นะคะ
อันนี้คือตำแยกยังไม่เก็บ ไม่ ไม่ได้มาตำพร้อมกันกับน้ำพริก
ค่ะ ตำแยกนะคะ
ตำแยกอันนี้ใช้ปริมาณสักเท่าไรดีครับอาจารย์กุ้งแห้ง
ตามความชอบเลยค่ะ โดยสัดส่วนคือจะชอบ ถ้าชอบเยอะนะก็ใส่เท่ากันไปเลย
อา
ในมีปริมาณไอ้เครื่องที่เราตำไว้สามอย่างเนี่ยนะคะ
ครับ
เท่าไหร่ก็ใส่กุ้งแห้งลงไปเท่านั้นเลย
อืม ครับ จริงๆก็คือกุ้งแห้งใส่ได้เยอะนะครับ
ใช่ค่ะ
เพราะว่ามันจะเพิ่มทั้งเนื้อสัมผัสด้วยนะครับ มันจะมีความรู้สึกถึงความเป็น เอ่อ เนื้อกุ้งนะครับ และในขณะเดียวกันเนี่ย กุ้งแห้งเนี่ยมันจะมีความพิเศษว่าพอเป็นกุ้งแห้งหลายคนคิดว่ามันจะเค็ม แต่จริงๆเคี้ยวไปแล้วมันหวานอืม
มันมีทั้งเค็มทั้งหวาน
มันหวานขึ้นมานะครับ ก็เป็นรสชาติเอกลักษณ์เฉพาะ ครับผม ตำแล้วครับ
จากนั้นปรุงรสให้มีรสเค็มเล็กน้อย
ปรุงรสที่อะไรครับ
ในสมัยก่อนนู้นสันนิษฐานว่าน่าจะเริ่มจากการใช้เกลือ
ครับ
แต่ต่อมาเนี่ยอาจจะมีการใช้น้ำปลา
ครับ
การปรุงรสนี่ไม่ใช่หมายความว่าจะเติมน้ำปลาเข้าไปให้มันมีรสชาติตามที่ต้องการเลย
ครับ
เพียงแต่ว่าหอมกระเทียมพริกมันไม่มีรส
ครับ
นะคะ มันมีรสอยู่แค่ตรงกุ้งแห้ง
ครับ
ก็เลยเราก็ต้องเติมน้ำปลาหรือเติมความเค็มลงไปนิดนึง
อืม
เพื่อให้มันมีความนัวมากขึ้น และในขณะเดียวกันน้ำตาลทรายตัดรส
อืม
เช่นเดิม
อันนี้คือเมื่อสักครู่เนี้ยเราค้างอยู่ที่ว่าเราตำกุ้งเนี่ยตำแยก
ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้ก่อนจะปรุงรสคือต้องเอามาผสมกัน
ผสมกันค่ะ
ทั้งกุ้งแล้วก็ทั้งน้ำพริกที่เราตำไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับ
ใช่ค่ะ
พอผสมเสร็จแล้วก็ปรุงรสทั้ง
ใช่
เกลือได้น้ำปลาได้หรือแต่ว่าต้องตัดน้ำตาลนิดนึง
ใช่ค่ะ
รสชาติเนี่ยก็คือเอาตามความต้องการของเราใช่ไหมครับ
คือจริงๆแล้วตรงนี้ยังไม่ต้องมีรสชาติตามความต้องการเลย
อา
เอาไว้แค่นี้
ครับ
แล้วก็เอาลงกระทะอีกหนึ่งรอบ
อืม
คั่ว
ครับ
เพื่อที่ใช้ถ้าสมมุติเราใส่น้ำปลา มันจะมีความชื้นใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
อ่า เราก็จะต้องคั่วต่อ คือให้ทุกอย่างเนี่ยเป็น
ครับ
เป็นแห้ง
อืม
ตอนนี้คุณผู้ฟังคงนึกถึงภาพ น้ำพริกที่เป็นน้ำพริกแห้งๆป่นๆในกระปุกที่มีขาย
ครับ ครับ
อ่า ลักษณะคล้ายๆแบบนั้น
การคั่วในครั้งนี้เนี่ยก็เป็นคั่วเปล่า ก็คือคั่วกับกระทะแห้ง
ถูกต้องค่ะใช้ไฟอ่อนๆ
ไม่ต้องใส่น้ำมันนะครับเพราะฉะนั้นถ้า ถ้าคิดถึงภาพลักษณ์ของน้ำพริกเผาปัจจุบันนี้จะเห็นว่าตัวเนี้ยที่เรากำลังบอกอยู่เนี่ยไม่ใช่เลยโดยสิ้นเชิง
ใช่ค่ะ
อันนี้เราพยายามแห้งที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้
ค่ะ
นะครับ อ้าว ทีนี้คั่วครั้งนี้เนี่ยเราดูยังไงฮะอาจารย์ว่ามัน มันสุกแล้ว หรือว่าดูจากการแตกตัวของมันหรือยังไงครับ
อ่า หนึ่ง เวลาเราเอามาคลุกผสมกันเนี่ยมันอาจจะยังไม่เข้ากัน
ครับ
ใช่ไหมคะ
ครับ
พอเอาไปคั่วปั๊บเนี่ยมันจะมีความรู้สึกว่าทุกอย่างเนี่ยมันเป็นเนื้อเดียวกัน
อืม
แล้วก็ เอ่อ ไม่มีเกล็ดน้ำตาลให้เห็น
ครับ
คือเวลาคั่วโดนความร้อนเนี่ยเพื่อที่ให้น้ำตาลเนี่ยมันละลายลงไปด้วย
ครับ
แล้วก็ตัวความเค็มก็ให้ อ่า เคล้าไปให้ทั่วทุก
อืม
ส่วนของเครื่องที่เราเตรียมไว้
ทีนี้เมื่อสักครู่นี้จะเห็นว่าเนื้อสัมผัสของความเป็นน้ำพริกที่เราตำพริกกระเทียมแล้วก็หัวหอมที่เราได้คั่วแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นเนื้อสัมผัสแบบหนึ่งคือมันอาจจะมีความแฉะเล็กน้อยใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็ตัวกุ้งเนี่ยพอเติมเข้าไปเนี่ยมันก็จะเพิ่มความแฉะด้วย
กุ้งก็มีความแฉะ ค่ะ
งั้นตอนที่เราไปคั่วเนี่ยมันต้องคั่วยังไงอาจารย์คั่วบี้ขยี้หรือยังไงฮะหรือว่าหรือว่าแค่พลิกไปมา
ไม่ต้องแค่ แค่คั่ว คนไปมาให้ทั่ว
แค่คนไปมาเท่านั้น
ใช่ค่ะไม่ต้อง
เดี๋ยวพอมันแห้งแล้วมันแตกตัวเอง
ใช่ค่ะ
อ๋อ เพราะฉะนั้นไม่ต้องเอา เอ่อ
ไม่ต้องไป
ตะหลิวยีอะไรไม่ต้องเลยนะฮะแค่คั่วให้แห้งแล้วเดี๋ยวมันจะแตกตัวเอง
เอ่อค่ะไม่ต้องเลยค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับ
อ่า พอดูแห้งดี คือมันจะต้องให้แห้งสนิท
ครับ
นะคะ เพื่อที่ว่าเราจะสามารถใส่กระปุกใส่โหลเก็บ
นี่คือเสร็จแล้วแค่นี้เลย
เสร็จแล้วแค่นี้
อา
เราก็เก็บบรรจุใส่กระป๋องเก็บไปได้เลย
เพราะฉะนั้นรสชาติเนี่ยก็จะมีเค็มเผ็ด
แค่นั้น
ครับ เค็มเผ็ดแล้วก็ได้เนื้อสัมผัสของกุ้ง
ค่ะ
แบบนี้แล้วก็จะ อ่า แห้ง แห้งถึงขั้นกรอบไหมครับอาจารย์
ไม่ถึงกรอบค่ะ
ไม่ถึงกรอบแต่เป็นแห้งๆ เวลา เวลากินอย่างงี้ต้องกินกับ
อ่า ทีนี้พอเวลาเราจะเอามารับประทาน
ครับ
เราก็ตักตัวน้ำพริกของเราที่เตรียมไว้เนี่ยนะคะ
ครับ
ปรุงรสตามชอบ เติมด้วยน้ำปลา เติมด้วยน้ำมะนาวเติมด้วยน้ำตาล
อ๋อ อ๋อ ก่อนกินปรุงใหม่
ใช่ค่ะก่อนกินเนี่ยปรุงใหม่
ครับ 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 แล้วก็คลุกข้าวไป
คลุกข้าวไป
อืม
ท่านชอบรสชาติแบบไหนเติมไปได้เลยค่ะ
ครับ
จะหวานจะเค็ม
อืม
จะเปรี้ยวนำตามชอบได้เลย
ครับ เพราะว่าเผ็ดเนี่ยเราใส่ไว้แล้วแต่แรก เพราะฉะนั้นอาจารย์ถึงได้บอกว่าความเผ็ดเนี่ยตามชอบ
ค่ะ
ถ้าหากว่าอยากจะให้ตัวน้ำพริกเนี่ยมันเผ็ดมากๆเนี่ยตอนนั้นก็ใส่พริกตั้งแต่แรกเลย เพราะว่าตอนช่วงปรุงทีหลังก่อนรับประทานจะไม่มีการใส่พริกอีกแล้ว
ไม่ต้องใส่พริกแล้วค่ะ
ครับ อา อันนี้ในกรณีที่เรายังสามารถปรับปรุงเหมือนกับที่เขามาทำน้ำพริกเผาแบบมีน้ำมันด้วยการที่เอามาทาขนมปังยังได้อยู่ไหมอาจารย์
ได้ค่ะ
ยังได้อยู่
ขึ้นอยู่กับการปรุงสุดท้ายของเราไง
ครับ
ถ้าสมมุติเราชอบเอามาทาขนมปังเลยอยากให้มีหวานนำ
ครับ
เราก็เติมเครื่องลงไปเพื่อให้มีความหวานเพิ่มขึ้น
ครับ ครับ
บางครั้งเราอาจจะเติมน้ำอุ่นลงไปหรือน้ำร้อนลงไปนิดเล็กน้อย
ครับ
เพื่อให้มีความชื้นสูงขึ้น
ก็คือมันจะได้ออกมาหน้าตาเป็นน้ำพริกที่แฉะสักหน่อยหนึ่ง เราจะได้
ใช่ แล้วก็เอามาทาน้ำพริก
ทาได้หรือว่าจะกินเป็นเครื่องจิ้ม
ทาขนมปังได้
มันก็จะสามารถจิ้มติด
ใช่ค่ะ
อา แล้ว แล้วก็มันจะลดความรุนแรงของความเผ็ดลงไป แต่ว่าอยากจะได้รสชาติอะไรเพิ่มเติมก็มาใส่ตอนนี้
ค่ะ
บีบมะนาวเข้าไป ใส่น้ำปลาเข้าไปเนี่ย มันก็จะทำให้มีความชื้น มีความแฉะมากขึ้น เราก็จะใช้เป็นเครื่องจิ้มได้
ใช่ค่ะ
ผักที่กินกับตัวนี้น้ำพริกเผาแห้งๆอันนี้นะครับ น่าจะเป็นผักอะไรครับอาจารย์ครับ
ได้ทุกชนิดเลย ได้ทั้งผักสด ได้ทั้งผักต้ม ผักลวก
อืมดีจัง
แล้วแต่ความชอบ
ครับครับ
และเป็นน้ำพริกที่พร้อมที่จะพกพาไป
อืม
เราก็นึกถึงสภาพในสมัยอดีตนะคะ
ครับ
พอเรามีพวกเครื่องสมุนไพรเหล่านี้ เวลาคนที่จะต้องพกเตรียมอาหาร เก็บเอาไว้หรือใช้สำหรับในการเดินทาง เขาก็จะใช้ไอ้เนี่ยของพวกเนี้ยทำให้มันแห้งๆ
ครับ
แล้วก็ถึงแม้ว่าจะไม่มีอะไรมาเพิ่มเติมนะคะ
ครับ
ก็สามารถเอาตัวเนี้ยคลุกข้าวรับประทานได้เลย
อืม หรือว่าถ้าหากว่าไปเอาข้าวเหนียวปั้นจิ้ม มันจิ้มง่ายหน่อย เพราะว่าตัวข้าวเหนียวมันจะมีความเหนียวอยู่ใช่ไหมครับแล้วก็จิ้มไอ้ตัวแห้งๆเนี่ยติดข้าวเหนียวมาได้
ใช่ค่ะ ค่ะอืม
อันนี้ยิ่งกินง่ายๆ
ใช่ อืม
<laughs> นะครับ แล้วได้ ได้รสชาติที่ คือที่อาจารย์จะพูดถึงเรื่องของพริกกับเกลือเนี่ย ก็เพราะว่าจริงๆแล้วตัวพริกกับเกลือแค่นี้เป็น เป็นเสบียงเดินทางมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว เพราะว่ามัน
ค่ะ
จะคลุกกับข้าวสวยหรือว่าจะเอาข้าวเหนียวจิ้มเนี่ยมันก็ได้รสชาติเพียงแค่เค็มกับเผ็ดเนี่ยชูรสละ
ค่ะ
ทำให้กินข้าวซึ่งเป็นแป้งเนี่ยได้คือความหวานมันจะมาจากการเคี้ยวแป้ง
เคี้ยวข้าวเนี่ยแหละ
อ่าใช่มันก็เลยจะทำให้ครบรสได้สี่รสแบบนี้แม่ใช้คำว่าสี่รสดีกว่าอย่าใช้คำว่าครบรสแต่ว่าถ้าครบจริงๆเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันเข้าไป <laughs> แปดร
สี่ มันเยอะนะ สี่รสสี่รส
สสี่รส
สี่รสหลักที่เป็นเมนูทั่วๆไป
ครับครับอันนี้ถ้าในกรณีที่แหมกินด้วยกันในบ้านอาจารย์จะไปกินแต่น้ำพริกแห้งๆอย่างเดียวคลุกข้าวมันจะกระไรอยู่ใช่ไหมอาจารย์มีของแนมไหมครับ
เรื่องด้วยความที่น้ำพริกเนี่ย มันจะเป็นรส เปรี้ยวเค็มเปรี้ยวนำ
ครับ ครับ
เค็มเปรี้ยวหวาน
เผ็ด
เผ็ด
ครับ
อ่าสี่รสนี้เพราะฉะนั้นถ้าเมนูนี้เราปรุงรสให้เผ็ดนำ
ครับ
ของแนมเราก็จะใช้เป็นของแนมที่มีรสหวาน
ครับ
อย่างเช่นเรื่องของหมูหวาน
ครับ
อ่าในบางบันทึกเขียนไปด้วยซ้ำไปว่าแม้กระทั่งไข่พะโล้ก็เป็นของแนมได้
อืมครับ
นะคะไข่พะโล้ หมูหวานหรือแม้กระทั่ง
ครับ
หัวไชโป๊ต้มกะทิ
อืม ครับครับ
ตัวนี้มันจะช่วยทำให้คล่องคอมากยิ่งขึ้น
ครับ
แล้วก็รับประทานคู่กับผัก
ครับ
ลวกผักต้ม
ครับอันนี้น่าสนใจมากเพราะว่าตัวน้ำพริกเองเนี่ยอาจารย์บอกแล้วว่ามีรสเค็มมีรสเปรี้ยวหวานพวกนี้อยู่ใช่ไหมครับแต่ว่าของแนมเนี่ยก็เป็นรสชาติใกล้เคียงกันก็คือมีเค็มมีหวานแต่ว่าเป็นของน้ำเพราะฉะนั้นตัวของแห้งกินคู่กันกับของน้ำในรสชาติเดียวกันเนี่ยมันจะช่วยเสริมรสมันไม่ได้ทำให้โอ้โหเกิดความจัดจ้านเพิ่มเติมเพราะมันเป็นน้ำ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่มันเสริมความอยากอาหารมันเสริมความกลมกล่อมของรสชาติเข้าไปได้นะครับ
พออย่างเช่นอขอยกตัวอย่างเรื่องของ หัวไชโป๊ต้มกะทิ
ครับ
มันก็จะมีเรื่องของมีความมันเข้ามา
ใช่ครับ
และตัวน้ำพริกเนี่ยโดยทั่วไปแล้วน่ะมันจะโดดเด่นที่ความเผ็ดพอพูดถึงน้ำพริก
ครับ
ก็คือพริกโดดเด่นเรื่องของความเผ็ด
ครับ
พอมากินตัวนี้เข้าไปเนี่ยมันช่วยลดความเผ็ดเสริมรสเค็มรสหวาน
อืมครับ ตัวหัวไชโป๊ต้มกะทิเนี่ยถ้าคุณผู้ฟังนึกภาพไม่ออกมันจะหั่นเป็นแว่นๆใช่ไหมอาจารย์
ใช่ค่ะหั่นเป็นแว่น
ฮะ ใช่แล้วก็พอพอมันต้มเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะลดความเค็มในหัวไชโป๊
ๆค่ะ
ครับมันยังคงมีอยู่แต่พอตักกินไปพร้อมๆกับน้ำกะทิที่มีความมันและมันก็จะเป็นมันแบบมันหวานเนี่ย
มันเค็มๆหวานๆของหัวไชโป๊
อ่ามันก็จะโอ้มาอีกแล้วครบรสอีกแล้วทั้งสองอันแล้วแต่ว่านี้มันจะมีความเป็นน้ำเพิ่มเติมขึ้น
ค่ะ
อาจารย์ครับในขณะที่หลายๆท่านฟังแล้วเนี่ยแล้วรู้สึกว่าเออมันน่าลองทำเนี่ยถ้าหากว่าลองทำแล้วมันแหมมัน กุ้งมันแพงอาจารย์แล้วมีปรับเปลี่ยนเป็นปลาแห้งอะไรอย่างนี้ได้ไหมฮะ
ได้ทุกอย่างเลยค่ะแต่อย่าลืมว่าโดยคอนเซปต์ของน้ำพริกเผาแบบโบราณของเราเนี่ยนะคะก็คือต้องทำทุกอย่างให้มันแห้ง
ครับ ครับ อืม
เพราะนั้นปลาก็อาจจะใช้เป็นปลา ปลาปลาแห้ง
ครับ
เอามาแกะเอาแต่เนื้อแล้วก็เอามาโขลก
อันเนี้ยได้
หรือเอามาปั่นเข้ามาผสมกันก็ได้
ครับ แต่ว่าถ้าเป็นเนื้อสัตว์ชนิดอื่นๆที่มันมีความชื้นแฉะมีน้ำสูงเนี่ยคงจะยากละ
ใช่ค่ะเพราะว่ามันจะเก็บได้ไม่นานด้วย
ทำเป็นน้ำพริกหมูเนี่ยไม่ได้ละน้ำพริก
ไม่ได้ค่ะ
<laughs> ไก่เงี้ยไม่ได้นะนะฮะต้อง
ไม่ได้ไม่ได้ค่ะ
ได้อยู่แค่สองอย่างเนี่ยก็คือถ้าไม่เอากุ้งแห้งก็เป็นปลาแห้ง
ค่ะ
ครับจะ
ลองนึกถึงว่าเราจะมีอะไรแห้งอีกไหมคะ
คือมันจะทำให้ได้เนื้อสัมผัสเดิมตามแบบดั้งเดิมโบราณนะครับแล้วก็ทำให้เก็บเอาไว้ได้นานด้วยเวลาที่เอามาโขลกเอามาเอามาผสมใส่เนี่ยมันก็จะไม่เสียรสชาติกันไปถ้าเกิดเป็นพวกที่มันไม่ยอมละลายเนียนกันไปกับน้ำพริกเนี่ยเอาหมูมาทำเอาปลาหมึกมาทำเงี้ยมันไม่ละลายลงไปมันก็จะกลายเป็นว่ามีรสชาติที่แยกกัน
ค่ะ
รสชาติของเนื้อสัตว์ก็ไปทางหนึ่งรสชาติของน้ำพริกก็ไปทางหนึ่ง
เวลารับประทานมันก็เหมือนกับกินกินเนื้อสัตว์กับพริก
นะครับ <chuckles> เออแบบนี้อาจารย์ครับเรามีเวลาประมาณสักสองนาทีรบกวนอาจารย์เล่าถึงเสน่ห์รสไทยที่ได้จากน้ำพริกแบบดั้งเดิมโบราณนี้หน่อยครับ
น้ำพริกเผาแบบโบราณอันนี้เนี่ยนะคะเป็นน้ำพริกที่เกิดขึ้นจากภูมิปัญญาของคนไทยที่ต้องการ เตรียมเสบียง
ครับ
ไว้รับประทานในทุกๆช่วงเวลา
ครับ
นะคะ หอมกระเทียมพริกก็จะมีถ้าสมมุติเป็นของสดที่มีอยู่มันก็จะมีอายุของการเก็บรักษา
ใช่ครับ
แต่ถ้าสมมุติเราเอามาทำให้ออกมาเป็นน้ำพริกเอาไปตากแห้งเอามาคั่วมาทำให้สุกทำให้ยืดอายุของการเก็บของเหล่านี้ได้ด้วยนะคะ
ครับ
แล้วก็แทนที่ว่าจะยืดเอาไว้เฉยๆเอามาปรุงเป็นน้ำพริกก่อให้
ยืดให้มีรสชาติ
ใช่ค่ะทำให้มีเป็นเสบียงที่เราสามารถที่จะเก็บเอาไว้อันนี้เป็นถือว่าเป็นภูมิปัญญาของคนไทยโบราณ
<chuckles> ครับ
ที่เราพยายาม เก็บรักษาของใช้ของอย่างมีคุณค่า
ครับ
ทุกชิ้นทุกอ่านทุกภาคส่วนเอาของที่มีอยู่ในรอบตัว
อืม ครับ
กุ้ง ที่มีเอามาตากแห้งก็เอากุ้งเข้ามาเป็นเครื่องประกอบ
ครับ ครับ
ปลาที่มีอยู่ตากแห้งก็เอามาเป็นเครื่องประกอบได้
ครับ แล้วมันก็จะได้ครบคุณค่าโภชนาการด้วยเพราะว่าการใส่กุ้งใส่ปลาเข้าไปมันจะได้โปรตีน
เพิ่มโปรตีนเข้าไปบวกกับสมุนไพรที่ได้จากหอมกระเทียม
อ๋อครับ ครับ ครับครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นเสน่ห์รสไทยแบบโบราณโบราณกับน้ำพริกเผานะครับเราจะได้มองน้ำพริกเผาที่แปลกแตกต่างไปจากที่เราเห็นกันในท้องตลาดณปัจจุบันก็ลองไปทำดูนะครับสำหรับคุณผู้ฟังทุกๆท่านในเมนูน่าจะเป็นอย่างไรติดตามกันได้ในพัฒนาอาชีพเสน่ห์รสไทยนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรศันสนีย์ จะสุวรรณและผมโกมุทคงเทศวันนี้หมดเวลาเท่านี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ติดตาม